ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เป็นปีแห่งเคราะห์ภัยต้องระวังตัวเหตุอย่างนี้ครับท่านที่เกิดในราศีพฤษภดีมาหลายปีรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าคนเราก็มีอย่างนี้แหละครับจะรุ่งเรืองแต่เพียงฝ่ายเดียวได้อย่างไรชีวิตของคนเราก็มีขึ้นมีลงแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ หนึ่งดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของโชคหรือความจำเริญ โคจรไปวินาศกับดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมครับ แปลว่าดวงชะตาเริ่มตก และแถมดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งโทษและภัยและเคราะห์โคจรอยู่ในมุมที่เรียกว่าเป็นพินุบาทระวิภูมิมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนใจ ทุกข์ใจกังวลโดยไม่มีสาเหตุนั่นแหละครับและที่สำคัญ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้เป็นต้นไปปีครึ่งราหูโคจรมาเล็งดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ดังนั้นดาวบาปพระเคราะห์หรือดาวร้ายโคจรในมุมเสียดาวเสาร์เล็งราหู ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนแห่งพระเอกตัวช่วยดาวตัวแทนแห่งโชคชัยโคจรอยู่ในมุมอับเป็นวินาศแก่ลัคนาตั้งแต่สี่พฤษภาจึงเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงน้องๆที่อยู่ในวัยศึกษาเราเรียนงดการเที่ยวเตร่เฮฮาต้องระมัดระวังตัวเลิกเรียนแล้วกลับบ้านทบทวนตำรับตำรา สองท่านที่อยู่ในวัยทำงานอย่าไปชดลาออกอดทนอย่าประมาทอย่าทำอะไรผิดระเบียบปฏิบัติโดยเฉพาะราชการและรัฐวิสาหกิจใครคิดจะลงทุนทำงานค้าระงับยับยั้งรอจังหวะเวลายังไม่ถึงเวลาของเราในเรื่องราวของความรักก็มีเกณฑ์พลัดพรากไม่ว่าเขาจะจากไปด้วยการเรียนไปเรียนต่อแล้วเขาห่างไกลจากเราไปหรือเขาจะเลิกจากเราหรือมีคนเข้ามาแล้วล่อลวงหลอกลวงให้คุณเสียอกเสียใจหนทางแก้ไขทำดังนี้ครับหนึ่งให้หาโอกาสไปปฏิบัติธรรมเป็นระยะหาโอกาสสร้างพระใหญ่เขามีสร้างพุทธรูปที่ไหนไปร่วมพิธีไปร่วมสร้างการสักการะพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ผมแนะนำไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธมงคลณวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีไปกราบไปไหว้หมอชีวกโกมารภัจที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ จะได้หมดเคราะห์หมดภัยสิ่งมงคลที่ควรบูชาและแขวนไว้ประจำตัว หนึ่งหลวงปู่ทวดเดินทางไปไหนจะได้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุสองท้าวเวสสุวรรณภูตผีปีศาจที่จะล่อลวงหลอกลวงทำอันตรายไม่ได้สามจะเจ็บไข้ได้ป่วยมีหมอชีวกแขวนประจำตัว สี่หาเงินยากมีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏไว้ประจำตัวไปไหนไม่มีใครรักหาพระขุนแผนวัดแคทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมให้กำลังใจสู้ในครานี้ ใจจะเป็นประการสำคัญผ่านพ้นปีนี้ไปได้ปีหน้ารวยฟันธง